เรื่องสำคัญเลยของการแก้สมการเนี่ยก็คือ คิดอย่างเป็นระบบและคิดเลขอย่างรอบคอบอย่าบวกลบคูณหารเลขผิดอย่างเด็ดขาดนะครับ นักเรียนลองมาดูการแก้สมการข้อนี้ก็คือ สอง ส่วนด้วย x เท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง ความพิเศษของข้อนี้ก็คือตัวแปรมันอยู่ทางด้านล่าง แล้วตรงนี้เป็นอะไร เป็นจำนวนคละ นักเรียนต้องปรับตัวนี้ก่อน เออ ปรับให้กลายเป็นเศษเกิน วิธีการไม่ยาก วิธีการไม่ยาก นักเรียนให้เอาส่วนตัวนี้ไปคูณกับหนึ่งตัวนี้นะ นักเรียนหนึ่งคูณสองได้กลายเป็นสองถูกต้องปะเอาไปบวกกับอะไร เอาไปบวกกับหนึ่งตัวนี้จะได้กลายเป็นสาม มันก็คือสามส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยสองนะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือสองส่วนด้วย x นี่คือตัวเดิมเรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมัน จากนั้น จากนั้นนักเรียนดูดีๆนะ ครูจะกลับเศษส่วน กลับทั้งสองฝั่งเลย ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นักเรียนพลิกตรงนี้เลยนะ แต่เดิมเนี่ยมันคือสองส่วนด้วย x ถูกต้องป่ะ ก็กลายเป็น x ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยสอง อีกฝั่งหนึ่งเดิมมันคือสามส่วนด้วยสอง ครูก็กลับกลายเป็นสองส่วนด้วยสาม นักเรียนเห็นไหมตรงนี้ก็จะง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมตรงนี้นักเรียนสองตรงนี้ใช่ไหมเราก็โยนขึ้นไปคูณ x เลยมีค่าเท่ากับสองคูณกับสองส่วนสามนะ นักเรียนสองคูณสองได้กลายเป็นเท่าไหร่ ได้กลายเป็นสี่อ่าสี่ส่วนอะไรสี่ส่วนด้วยสาม x เท่ากับสี่ส่วนด้วยสามบรรทัดนี้นะครับเราปรับให้กลายเป็นจำนวนคละนะครับเอาสามนะครับหารด้วยสี่หารได้กี่ครั้งหารได้หนึ่งครั้งใช่ไหมหารได้หนึ่งครั้งแล้วก็เหลือเศษหนึ่งก็คือเหลือเศษหนึ่งส่วนด้วยสามนั่นเองอันนี้คือคำตอบของสมการ